จิรายุขนานนามประยุทธ์เป็นนักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา 6 ปี กู้ไปแล้ว 4 ล้านล้าน ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พิจารณาพรก.3 ฉบับที่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาโควิด -19 นายจิรายุทธ์ห่วงทรัพย์ สส.กรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย อภิปรายโดยสะท้อนถึงการบริหารงานของรัฐบาล และการแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 ที่ล้มเหลว และเปิดโอกาสให้คนบางกลุ่มฉวยโอกาสในวิกฤตสร้างความร่ำรวยให้กับตนเอง นายจิรายุทธ์กล่าวว่าสำหรับฉายาที่ตนตั้งให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คือ นักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา เพราะตลอดการบริหารประเทศ 6 ปีที่ผ่านมา และรวมถึงการกู้เงินช่วงโควิด มียอดรวมกู้เงินถึง 4 ล้านล้านบาท ทำให้มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศ และประชาชนต้องร่วมชดใช้จำนวน 80 ปี ขณะที่การแจกเงินเยียวยาเดือนละ 5,000 บาทให้ประชาชน เท่ากับประชาชนจะไปอยู่ในการควบคุมของรัฐบาล เพราะคนที่ลงทะเบียนสุดท้ายจะถูกรีดภาษี จึงขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประกาศให้ชัดเจนว่าภายในสิ้นปีนี้หรือปีหน้าจะไม่รีดภาษีกับประชาชนที่ลงทะเบียน หรือเข้าร่วมโครงการใดๆของรัฐ นายจิรายุอภิปรายด้วยว่าสำหรับคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการตามพรก.กู้เงินวงเงิน 1 ล้านล้านบาท ขอให้ตั้งดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการ ส่วนผู้ทรงคุณวุฒิหากไม่โกรธแค้นกันเกินไป หรือมองเป็นคู่ขัดแย้งทางการเมือง เพื่อไม่ให้มีแต่คนของรัฐบาล หรือคนของนายกเท่านั้น และการทำให้เงินกู้อยู่ที่พรรคพลังประชารัฐเท่านั้น ส่วนพรรคร่วมรัฐบาลเชื่อว่าจะกินแกลบแทนข้าว และไม่สามารถตอบคำถามประชาชนได้